สินค้าแปรรูปแบบบ้านเฮาค่ะ ของกินเล่นแบบบ้านเฮา นี่คือ บักม่วงแผ่นค่ะ หรือว่าภาษาไทยคือมะม่วงกวนนะคะ สูตรนี่บ่คาแข้ว ไม่ติดฟันจ้ะ บ่มีตอ บ่มีเสี้ยน เรียบเนียนหวานอร่อย กลมกล่อม เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงขายนี่ โลละ 200 เด้อค่ะ บ่แพงนะคะ เพราะว่ากว่าสิเฮ็ดได้นี่มันเฮ็ดยาก กว่าสิไปเอาบักม่วงมา กว่าสิเอามาคั้น กว่าสิเอามาปั่น กว่าสิเอามาตาก ตากแล้วก็ม้วน ม้วนแล้วก็ใส่ถุงพร้อมกิน แซ่บ มาเบิ่งคนเฮ็ด เจ้าของฮ้านนี่ เจ้าของสูตร เจ้าของสูตรนี่
นี่ เอาหน่วยสดไปเลย นี่ ยกให้ลูกสาว
อันนี้หน่วยสด คันมันสุกแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดบักม่วงแผ่น ใส่หยังแน่เกาะ
ใส่มะพร้าว ใส่น้ำตาลนิดนึง กวนใส่กันเลย
กวนใส่กันเลย บอกเยอะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสูตรลับเฉพาะ ถ้าอยากกินต้องมาซื้อที่บ้านทุ่งส้มป่อย หนองไข่นก อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลนะจ๊ะ กับยายเยี่ยม ถามไทบ้านเลยว่าบ้านยายเยี่ยมอยู่ไส เขาจักเบิด
เอาของมา
โอ้ มันก็หลายหลาย
เอ้ย มันบ่คู่กันลูก มานำกัน
มันนี่ล่ะ ของฝากจากแม่ ของฝากจากแม่